เรียกน้องบัวลอย น้องเจ้าไม่หันมาแล้ว พี่ชะแงหนาวแท้นวลปลาง ลมหนาวเอ่ยข้าเคยกอดนาง กลับอ้างว้างลมพาพัดนาง สู่กรุง ไรอ้อย แห่งเขา เพราะเจ้าไม่อยู่ พี่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวมเพชรวงใหญ่ อยู่ในเมืองกรุงเพลินกลิ่นหอมฟุ้ง ลืมบ้านมุงยาคา หนาว พี่ก็หนาวไม่น้อย หนุ่ม ไรอ้อยบุญน้อยหนักหนา คงชวดชมเจ้าแล้วแก้วตาอ้อยแห้งขา อ้อมแขน คอยแฟนกลับคืน มางานนี้โดยตรงเลยพี่น้องเลย <laughs> ไป ครับ ไรอ้อยแห่งเขา เพราะเจ้าไม่อยู่ พี่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวมเพชรวงใหญ่ อยู่ในเมืองกรุง เพลินกลิ่นหอมฟุ้ง ลืมบ้านมุงยาคา หนาว พี่ก็หนาวไม่น้อย หนุ่ม ไรอ้อยบุญน้อยหนักหนา คงชวดชม เจ้าแล้วแก้วตาอ้อยแห้งขา อ้อมแขนคอยแฟน กลับคืน โอ้ขอบคุณครับ ฝันยังเมื่อหมดความสำคัญฉันคง ต้องทำใจ แค่คนที่เธอลงมาเพลอใจผูกพันฉันเป็นได้เพียงเท่านั้น ไม่มีความหมายคงต้องยอมรับ อยากบอกว่ายังรัก ยังคิดถึงเธอ ทุกๆครั้งที่เจอฉันก็อยากให้เข้าใจ แต่มันก็เท่านั้นฉันรู้ว่าสายไป เพราะว่าถึงยังไงเธอก็คงเลือกเขา ฉันคงเป็นได้แค่ ผัวเก่า ฮะ วันนี้แม่มกี่ อยากบอกว่ายังรักยังคิดถึงเธอ ทุกๆครั้งที่เจอฉันก็อยากให้เข้าใจ แต่มันก็เท่านั้นฉันรู้ว่าสายไป เพราะว่าถึงยังไงเธอก็คงเลือกเขา ฉันคงเป็นได้แค่ แฟนเก่าที่ต้องเจียมตัว ฉันคงเป็นได้แค่ แฟนเก่า ที่ต้องเจียมตัว ฉันมันเป็นได้แค่ แฟนเก่า ที่ยังเลิฟอยู่ จำได้ตัว ขอบคุณครับ
นักเรียนต่อไปนี้ให้เตรียมตัวไว้นะครับเด็กชายศักดาชาสำโรง เด็กชายอัธพลหวังเทียบกลางเด็กชายต๊อกแต๊ก เด็กหญิง ศิรดาคงดีเด็กหญิงนันทิยา เด็กชายนนท์ประวิทย์ เด็กหญิงประภัยพรอนุบาล1นะครับอนุบาล2นี่เด็กชายกิตินัน สุวรรณธาดา เด็กชายโบ๊ทและเด็กชายอ้ำป.6 ครับเตรียมตัวไว้รับทุนการศึกษานะครับก็จะนำเรียนข้อมูลเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ หลายท่านอาจจะอยากจะทราบ ก็ อาจารย์รังสรรค์อาจารย์ปริศนาภกยะจากหนองสองห้องหนองคาย 50,000 บาทครับ คุณแม่อุบลหมื่นสา 20,000 บาทครับ จากหนองคายเหมือนกัน เสียทรงศิลป์เปื่อยน้อย 5,000 บาทนะครับ แล้วก็นางสาวถนอมมาอยู่เที่ยง 3,000 บาท นะครับ ต่อไปก็เป็นคุณรัตนาพรคุณธนวัฒน์ศรีภักดีหินกองสระบุรี 8,000 บาท คุณอัครพล คุณจันเพนคุณพิทักษ์ชนแล้วก็สุนิษฐากล้าจริง 5,000 บาท คุณเปลี่ยน ภกยะ กับคุณน้อยนะครับเยาวราชกรุงเทพ 9,335 บาท ร้อยตำรวจโทณวุฒิดงเสือ 3,360 บาท พ่อผลแม่ปราณี มอบประตูโรงเรียน1บาน 18,000 บาทพร้อมกับเงิน 5,000 บาทนะครับ พ่อสังเงียมแม่บุญเกิดนามสอน 4,000 บาทพ่อคุณสมศักดิ์หมื่นสาสายบ้านบึง 18,390 บาท หนองสองห้อง 1,610 บาทคุณครูปัญญาภูเฮืองแก้วดงเมืองน้อย 3,650 บาท นายสมศักดิ์แก้วแสงสิม แล้วก็ สุพัฒน์ศรีหวังนะครับ 3,000 บาทบัวลีแทนหารสายปากน้ำสมุทรปราการ 9,000 บาทคุณประจบสบแทนหารตลาดสี่มุมเมือง 21,910 บาท บ้านบัวแก้วหมู่ 3 16,620 บาท นายสุทินนางสำเนาหมื่นสา กองสัตวแพทย์กรุงเทพนะครับ 15,000 บาท บ้านเลิงแฝกหมู่ 13 10,920 บาท ดาบตำรวจชาตรี แม่จวนศรีหวังนะครับพร้อมลูกหลานนะครับ 17,120 บาท นางสาววัลลีนิตคำหารนวนคร 5,300 บาท พ่อขุนศรีชัยบานสากลการเกษตรบรบือกุดรังนะครับ 12,710 บาท คุณไพวันแสงพล 1,319 บาทนะครับ นายอภิสิทธิ์ภูคลองตา บริษัทราชสีมากรีนนะครับ 6,769 บาท สุจิตราพันมาศ นะครับ990 บาทคุณมริวันคุณจุลาพรรินทร์ล่าอยู่ 1,690 บาท บ้านเลืองแฝกหมู่ 1นะครับ 27,340 บาทคุณรุ่งเรืองคุณบรรลุคุณบานเย็น นะครับ 5,360 บาท ดาบตำรวจสมบัติภูเฮืองแก้วนครปฐม 3,225 บาท คุณมริวันสุทธี 5,290 บาท เทพประดิษฐ์บ้านบึงชลบุรี 19,000 10,970 บาท ครอบครัวพ่อที ฝ่ายสิงห์และศิษย์เก่ารุ่น 2544 13,090 บาท บ้านบัวแก้วหมู่ 14 14,579 บาท คุณอัชรา ธัญญาวิสิทธิ์นะครับสอยดาววิทยาคมนะครับโรงเรียน 7,833 แล้วก็ดวงเนตรพันมาศ นะครับ 13,800 บาทนะครับคุณวัฒนาแทนจำรัด 27,000 วัฒนาแทนจำรัดนี้ ก็มีสายคุณสุวรรณคุณราชันภูเฮืองแก้วนะครับสายรถ6ล้อนั่นแหละครับคุณบุญเกิดคุณตู่ คุณสวัสดิ์คุณไพรัตน์นะครับก็ 20,850 บาทนะครับเมื่อกี้นี้อ่าน ผิดไปนะครับขออภัยด้วย 21,850 บาทนะครับ แล้วคุณอุ๋ยอาจารย์อุ๋ยคุณอุ๋ยมารับต่อยอดให้หน่อย แม่กรอนมาต่อยอด200คุณ วาสนาโยวราช200 บาทนะครับมาต่อยอด นะครับ อ่านต่อให้เสร็จนะครับ เหลืออีกหน้าเดียว คุณครูทองพูนอันทปัญญาบ้านโนนคอกันทรวิชัย 7,670 บาท นี้ศิษย์เก่ารุ่น 2545 ไม่ทราบว่าใครบ้างนะครับนี่ เดี๋ยวจะมีตัวรายละเอียดอยู่นะครับ 14,439 บาทสายคลอง 6บริษัท JM Saver นะครับพ่อชวนจิตคุณจามอนเสนาริศนี่แหละครับพ่อทองไหลด้วยนะครับพร้อมคณะ 42,400 บาทนะครับ พ่อ ประสิทธิ์แม่บัวผันชัยมณี 1,040 บาทศิษย์เก่าปี 2543 คุณจิตรกรแก้วยา 6,190 พ่อเฉลิมแม่หนูสิงห์กิ้งนะครับ ร้อยตำรวจโทวิมลนี่ 6,220 บาท พักวิไลภูเฮืองแก้วบ้านบัวแก้วนะครับ 5,532 คุณสุจิตราแก่นนาคำคุณครูสุพันธ์ นะครับลาดพร้าวเลิงแฝกนี่ 5,619 บาท คุณวิชิตนางสาวกรัญญาจันแปลงสายปทุมธานี 14,240 บาทนางสาวทิพวรรณคำตลบนะครับ GSB บริษัทนะครับ 5,830 บาท ศิษย์เก่ารุ่น 2542 โรงเรียนบ้านเกิ้งวิทยานุกูล นะครับคุณครูบุ๋มนะครับนี่ 14,420 บาท คุณครูทองอินบุญทันเสน 1,500 บาท ศิษย์เก่ารุ่น 2,550 7,749 นายทวัชชัยอัคราเกรียงไกรเที่ยงดีพร้อมคณะคลองหลวงใน 19,442 บาท คุณ ทองพัฒน์ปัตตเป คุณทองเพชรหมื่นสานะครับ 6,544 สายลาดกระบังรัศมี คุณสงวนคุณวันชัยนะครับ 11,990 บาท คุณกันนิกาคุณวนิดาถาสานาถระยองนี่ 5,640 ศิษย์เก่ารุ่น 2541 นะครับ 6,860 คุณคุณากรหมื่นสา นะครับ 11,299 บาท คุณบุญเกิด คุณสวัสดิ์คุณไพรัตน์คุณตู่นะครับ 21,850 บาทศิษย์เก่ารุ่น 2,540 18,492 บาท รวมเพื่อน คุณประนอม คุณอะไรนี่ ขออภัยด้วยนะครับคุณประนอมแล้วก็คุณ รณวรรณ หรืออะไรครับ คุณรัตดาวันคุณวินัยคุณนุชนภานี่ครับรวมเพื่อน วินัยอัครานี่รัตดาวันนุชนภานะครับ 70,000 บาทครับสายนี้ 70,000 บาทนะครับรวมเพื่อน คุณ สุภกิจศรีสุภักนะครับ 5,961 บาทศิษย์เก่ารุ่น 2,532 เปียก ตั้มแล้วก็ เปิ้ลตุนะครับ 10,190 บาท99 บาท บริษัทซูมิโตโม รับเบอร์นะครับไทยแลนด์วีรพงษ์หมื่นสาอรพันธ์ หมื่นสานะครับ 23,878 บาทครับ คุณขวัญจิตล้ำเลิศคุณพิทยาล้ำเลิศ คนละ500 บาทแม่ชื่นภูเฮืองแก้วพร้อมครอบครัวนะครับพร้อมลูกหลานนะครับแม่ชื่นภูเฮืองแก้ว 12,019 บาท นะครับ โรงเรียนบ้านศรีอรุณ 1,000 บาทคุณประมวล คุณนพเก้า ฝ่ายสิงห์เสียแอดนะครับโรงสีนี่มาเพิ่มอีก 3,000 บาท นะครับนี่คือตัวเลขที่ได้รับขณะนี้ยังไม่เปิดซองก็มีนะครับยังไม่เปิดซองก็มี นะครับ ก็ ตัวเลขนะครับตัวเลขรวมแล้ว ตัวเลข6หลักนะครับ824527ครับ824527นะครับ 824,527 บาทครับ สวยงามนะครับสวยงามก็เป็นที่น่าชื่นใจนะครับนี่คือ เป็นผลพวงจากพวกเราช่วยกันนะครับทุกท่านทุกคนที่นี่และที่ไม่ได้มาด้วยนะครับขอบคุณในโอกาสนี้ด้วยนะครับ